สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ เตรียมสิ้นสุดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศประเทศไทยสิ้นสุดฤดูร้อนและเริ่มต้นสู่ฤดูฝนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ ซึ่งปริมาณฝนทั้งประเทศในปีนี้จะน้อยกว่าปกติถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วย โดยในช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนะครับ จะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง จะเป็นช่วงฤดูฝนชุกหนาแน่นที่สุด ซึ่งอาจส่งผลกระทบให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ในส่วนของไทยตอนบนนะครับ จะสิ้นสุดฤดูฝนประมาณเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกชุกหนาแน่นไปอีก จนถึงกลางเดือนมกราคมปี หกเจ็ด แม่อาจจะฝนตกแดดออกก็เป็นได้นะครับเนี่ย ยูเนสโกรับรองโคราช จีโอพาร์ค เป็นดินแดนสามมงกุฎแห่งที่สี่ของโลก คณะกรรมการบริหารองค์การยูเนสโกได้มีมติรองรับให้โคราช จีโอพาร์ค เป็นยูเนสโก Global Geopark โดยหัวใจสำคัญนะครับก็คือพื้นที่ภูมิประเทศและแหล่งธรณีวิทยาที่มีคุณค่าในระดับนานาชาติ รวมทั้งแหล่งธรรมชาติและวัฒนธรรมสำคัญที่สัมพันธ์กับแหล่งธรณีวิทยา ซึ่งจะทำให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นโคราช The UNESCO Triple Heritage City รวม สาม แห่งประกอบด้วย หนึ่ง มรดกป่าดงพญาเย็น สอง พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช สาม โคราชจีโอพาร์ค พื้นที่ลุ่มแม่น้ำลำตะคองที่มีภูมิประเทศเขาลูกอีโต้และฟอสซิลสามยุค โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ จึงส่งผลทำให้จังหวัดนครราชสีมา เป็นเมืองที่สี่ของโลก ต่อจากประเทศอิตาลี เกาหลีใต้ และจีน ที่มีดินแดนสามมงกุฎของยูเนสโกในจังหวัดเดียวกัน สถานที่สวยๆเยอะจริงๆครับประเทศไทย ควายยักษ์ราคา ห้าสิบ ล้าน งานมหกรรมควายยักษ์เมืองสองแควนะครับ ครั้งที่หก ได้ถูกจัดขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาตลาดควายไทย และอนุรักษ์ควายไทยพื้นเมือง ส่งเสริมให้เกษตรกรมีการปรับปรุงพันธุกรรมของควายไทยให้มีคุณภาพดีขึ้น และเผยแพร่ควายไทยให้รู้จักโดยทั่วไป โดยที่น่าสนใจนะครับในงานคือการโชว์ควายงามจากฟาร์มต่างๆ ที่แต่ละฟาร์มนำมาโชว์ให้ผู้ร่วมงานได้รับชม แต่ที่ฮือฮานะครับ และเป็นที่น่าสนใจก็คือ ควายงามที่มีชื่อว่าเพชรลำโขง และมีน้ำหนักนะครับ หนึ่งจุดสี่ ตัน โดยเจ้าของนะครับได้พัฒนาสายพันธุ์ จนได้สายพันธุ์ที่สวยงาม และสามารถขายน้ำเชื้อได้หลายล้านบาท จนเจ้าของนะครับพูดเล่นๆว่าใครมาให้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่ขาย แต่ก็มียอดราคาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านบาท เอ๊ยยังไงครับเนี่ย สรุปขายไม่ขายครับเนี่ย ใครเหมือนสุดพรรคก้าวสั้น ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับได้โพสต์คลิปและระบุข้อความว่าทุกคนว่าใครเหมือนสุด แฮชแท็ก รังสิมันต์โรม แฮชแท็กธนาเทียม แฮชแท็กพิธา แฮชแท็กก้าวสั้น แฮชแท็กเบอร์ตอง โดยในคลิปดังกล่าวนะครับจะปรากฏสามชายคนที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับสมาชิกของพรรคก้าวไกลก็คือได้แก่นายรังสิมันต์โรมนะครับรวมถึงประธานคณะก้าวหน้าก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อทั้งสามพบกันนะครับถึงกับต้องอุทานนะครับว่าเหมือนจัดเมื่อมีคนถามว่าสามคนอยู่จังหวัดเดียวกันหมดเลยหรือไม่รังสิมันเทียมนะครับก็ได้ตอบกับความคิดเห็นดังกล่าวนะครับว่าตนเองบินมากทมเพื่อทุกคน
สวัสดีครับผมรังสิมาเทียมครับ วันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆอยากให้พวกเรามารวมทีมเป็นพรรคก้าวสั้นใช่ไหม
ยังไง เออ
ก็มาแล้วครับ
ไหน
สวัสดีครับทุกคน
<laughs>
เหมือนจัดตัวจริงเหมือนจัดเห็นในวิดีโอคอลแล้วนะ
เออ
ว่าเหมือนแล้ว
เออ
อ่าจบจบเหมือนจริงขึ้นไปบนเวทีไปน้อง
เหมือนจริง <laughs>
เอาเลยทุนทุนทุนอะไรไม่รู้ไปก่อนละ
เอ้ยมาดิ มาดิ
มีไหมตัวช้างมีแต่ตัวหนัง
เอ้ยพี่เลย
มาพี่เรามาถ่ายด้วย
เอ้ย โอเค โอเค เออ นี่ โอ้โห แม่งโคตรเหมือน
โดยเมื่อคลิปดังกล่าวนะครับได้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตนะครับต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากก็มีคอมเมนต์ยกตัวอย่างเช่นนะครับพรรคที่เป็นโลกคู่ขนานของก้าวไกลใกล้จะครบตี้แล้วต้องไปตามเจช่อมาแล้วเชื่อไหมว่าเจอแบบเดียวๆผมก็แยกไม่ออกว่าจริงไหมรังสิมันผสมจัดซัดทุกความจริงยังไม่เลือกตั้งแต่ฟอร์มสภาโจ๊กได้แล้วฮ่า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 แม่แต่ละคอมเมนต์พูดแล้วก็เหมือนจริงๆครับ มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับระทึกเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด ตกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในเมืองซาราโกซานะครับของประเทศสเปนได้เกิดเหตุเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบแปด ได้ตกระหว่างทดสอบการบินในพื้นที่ของฐานทัพอากาศซาราโกซาโดยทางด้านนักบินนะครับสามารถดีดตัวออกมาได้สำเร็จก่อนที่เครื่องจะตกแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักบินคนดังกล่าวยังได้รับบาดเจ็บอีกด้วยก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษานะครับในเวลาต่อมาส่วนสาเหตุที่เครื่องบินตกในครั้งนี้นะครับไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงต่อพื้นที่รอบข้างและกองทัพนะครับก็กำลังเร่งดำเนินการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปแม้ว่าแต่ เอฟ สิบแปด เลยครับ เอฟ สามสิบห้า ยังตกบ่อยเลยครับ แย่งกันเข้าสนามบอลดับ สิบสอง บาดเจ็บ ห้าร้อย คน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาในสนามฟุตบอลกุสกาตันที่ประเทศเอลซาวาดอร์การแข่งขันฟุตบอลนะครับระหว่างสโมสรฟุตบอลอาลีอันซากับสโมสรกีฬา เอฟ เอ เอส ต้องยุติการแข่งขันลงทันทีนะครับเพราะว่าแฟนบอลได้เริ่มเหยียบกันเองหลังจากประตูด้านหน้าของสนามฟุตบอลนะครับได้พังถล่มลงมาโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสอง รายและได้รับบาดเจ็บนะครับมากกว่า ห้าร้อย คนซึ่งในจำนวนนี้นะครับหนึ่งร้อย รายมีอาการบาดเจ็บสาหัสจนต้องส่งตัวเข้าโรงพยาบาลและคาดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับน่าจะมาจากการขายตั๋วปลอมที่ทำให้ผู้คนนะครับเข้าไปในสนามฟุตบอลมากเกินไปจนทำให้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าในครั้งนี้ แหมผมเห็นภาพแล้วครับโอ้โหน่ากลัวจริงๆแล้วก็อย่าเบียดกันไปดูอีกนะครับ ภูเขาไฟอิตาลีปะทุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในแคว้นซิซิลีที่ประเทศอิตาลี ภูเขาไฟเอสนาได้ปะทุขึ้น ซึ่งภูเขาไฟเอสนานั้นนะครับยังเป็นภูเขาไฟที่มีการปะทุมากที่สุดในโลกอีกด้วย โดยหลังจากที่ภูเขาไฟนะครับได้เริ่มปะทุขึ้น ก็ได้พ่นควันและเถ้าถ่านกระจายออกไปไกลมากกว่า สิบ กิโลเมตร จนทำให้สนามบินคาตาเนียบนเกาะซิซิลีต้องหยุดปฏิบัติการบินชั่วคราว เนื่องจากเศษเถ้าถ่านนะครับที่ตกลงมา โดยในเบื้องต้นนะครับยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนภัยพิบัติในอิตาลีนะครับที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยในภาคเหนือก็คือน้ำท่วมหนัก ส่วนในภาคใต้นั้นนะครับจะเป็นการที่ภูเขาไฟนะครับปะทุขึ้น แม่เหนือน้ำท่วม ใต้ภูเขาไฟระเบิดไว้อยู่ตรงกลางเลยครับ ผมว่าอยู่กลางประเทศน่าจะโอเคหรือเปล่าครับเนี่ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand